ถึงแล้วโว้ยชลบุรีเป็นไงกูพามึงมาเที่ยวทะเลภาคกลางบ้างมึงอยู่แต่ภาคใต้มึงเบื่อแล้วดิเดี๋ยวกูพาไปบางแสนเนี่ยหาดบางแสนนะสาวๆเพียบนะนั่งดื่มนั่ง drink กันหน้าหาดชิลโอ้เออบรรยากาศคนละเรื่องกับบ้านกูเลยเนี่ยเดี๋ยวพามึงไปแวบหาเด็กมอบูมอบูเอ้ยมอบูมอบูโอ้คนร้อยหนักนะคนเยอะจังหูยังหันไปแมทนะ เออแล้วก็เดี๋ยวสักเย็นๆเราไปตลาดหนองมนกันเว้ยเออแล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวเรากลับแต่เช้าแต่เย็นวันเนี้ยเดี๋ยวไปตลาดแล้วไปซื้อของฝากกลับไปเนาะเออเออมึงว่าดีปะมันต้องพันนั้นไงกูว่าเดี๋ยวเราไปหาดูสาวๆหน้าหาดไหม เป็นความคิดที่ถูกต้องเพื่อนว่าแต่มึงจะซื้ออะไรวะของฝาก กูว่าอีซื้อ Krispy Kreme Krispy Kreme Krispy Kreme ไม่ใช่ดิมึงมาภาคกลางมึงมาชลบุรีนะเว้ยข้าวหลามหนองมนอะไรเงี้ย Krispy Kreme ข้าวหลามแบบข้าวหลามช็อตข้าวหลามหนองมนของฝากอาหารแห้งอะไรเงี้ย Krispy Kreme อะ Krispy Kreme บ้าปะเนี่ยKrispy Kreme ไม่ใช่ มึงซื้ออย่างอื่นก็ได้ Krispy Kreme Krispy Kreme ทำไมต้อง Krispy Kreme Krispy Kreme Krispy Kreme อะ ไม่ใช่ Krispy Kreme กูยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะ Krispy Kreme เออแล้วแต่มึงเหอะเฮียพามาก็เสียเวลาเอ้าอะไรของมันวะ